เมื่อวันที่ 14 ตุลาคม พลตำรวจโทพิสิฐ ตันประเสริฐ ผู้บัญชาการชภ.7 นางสาวอโรชา นันทมนตรี ผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมแถลงผลการสืบสวนติดตามจับกุมนายอาภากรเจริญลาภหรือรักชาวจังหวัดเพชรบุรีพร้อมปืนพกสั้นกึ่งอัตโนมัติขนาด 45 ไม่พบหมายเลขทะเบียนอาวุธปืน 1 กระบอกกระสุนปืนขนาด 45 บรรจุในซองกระสุน 6 นัดกระสุนปืนขนาด 45 อีก 40 นัดรถจักรยานยนต์ Honda Li 125 สีเทาไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนคันที่ใช้ก่อเหตุรองเท้าผ้าใบหุ้มส้นสีขาวที่สวมใส่หลังก่อเหตุและหลบหนีได้ที่บริเวณหน้าบ้านเช่าไม่มีชื่อหมู่ 1 ต.ต้นมะม่วง อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีตามหมายจับศาลจังหวัดนครปฐมที่จะ 1154 2568 ลง 10 ตุลาคม 2568 จับแล้วรักโพพระซุ้มเมืองเพชรมือยิงเสี่ยเปี๊ยกเจ้าของร้านอาหารกลางเมืองนครปฐม https://www.matico.co.th/location/crime/new_5409962 พยายามฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนมีอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตพาอาวุธปืนติดตัวไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันสมความคิดยิงปืนซึ่งใช้ดินระเบิดโดยใช้เหตุในเมืองหมู่บ้านหรือที่ชุมนุมชนและจับกุมนายวรวิทย์เบญพาดหรือบอยอายุ 50 ปีตามหมายจับของศาลจังหวัดนครปฐมที่จะ 1155 2568 ลง 10 ตุลาคม 2568 ข้อหาว่าเป็นผู้ใช้ให้ผู้อื่นกระทำความผิดฐานพยายามฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนได้ที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งต.ชะอมอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีมูลเหตุจากเรื่องเงินจำนวน130 ล้านบาท โดยเบื้องต้นนายรักอ้างว่าลงมือทำงานนี้เพราะนายขอรับเงินครั้งแรก 55,000 บาทแล้วครั้งที่2รับเงิน 500,000 บาทรวม 550,000 บาท นายรักกล่าวว่าจะบอยได้นัดคุยงานจ่าย 5,000 บาทวันรุ่งขึ้นพามาชี้เป้าบ้านพักเหยื่อและร้านอาหารของเหยื่อตกลงรับงานจ่ายครบ 500,000 บาท ทีแรกกะว่าจะบิดงานนี้แต่ถูกเตือนด้วยการมีของมาแขวนหน้าบ้านจึงเดินงานต่อเริ่มจากซื้อรถจักรยานยนต์ฮอนด้าสีแดงขี่มาดูลาดเลาครั้งที่2กลับไปพ่นสีดำทับสีเดิมของรถจักรยานยนต์ขณะที่วันก่อเหตุพ่นสีทับเป็นสีทลัมโบกินีติดแผ่นป้ายทะเบียนตามปกติมารอบเมืองนครปฐมดูเส้นทางหลังก่อเหตุถอดป้ายทะเบียนแต่ไม่ทิ้งป้ายเปลี่ยนรองเท้าเปลี่ยนเสื้อ2ครั้งขับกลับเพชรบุรี นี